นายนัสเซอร์ยีหมะ แกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.และนายมั่นแม่นการกะการดีแกนนำกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณหรือกปท.พร้อมด้วยนางสาวพวงทิพย์บุญสนองทนายความเดินทางเข้ารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ตามนัดในข้อหาร่วมกันก่อกบฏและข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหาจากกรณีนำมวลชนชุมนุมทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาส่วนนายอุทัยยอดมณี นายพานสุวรรณ ณแก้ว และนายประกอบกิจอินทองได้มอบหมายให้พนักงาน ขออภัยค่ะได้มอบหมายให้ทนายความเข้ายื่นหนังสือชี้แจงเหตุผลที่ไม่สามารถเดินทางมารายงานตัวต่อพนักงานสอบสวนตามนัดในวันนี้ได้เนื่องจากมีอาการป่วยหลังจากก่อนหน้านี้ทั้งหมดได้เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษตามหมายจับของศาลอาญาฐานร่วมกันกับแกนนำกปปส.ก่อกบฏและข้อหาอื่นๆรวม แปด ข้อหาเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาจากนั้นได้ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดคนละ หนึ่งแสน บาทเข้ายื่นประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนและพนักงานสอบสวนก็ได้อนุญาตให้ปล่อยตัวเป็นการชั่วคราว ทั้งนี้ทนายความได้ขอนัดพร้อมส่งตัวผู้ต้องหาทั้งหมดต่อพนักงานอัยการเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องคดีร่วมกันกับแกนนำกปปส.ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเดียวกันก่อนหน้านี้ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกา